หลักศิลาจารึกรัชกาลที่ 5 สร้างทางรถไฟเป็นหลักศิลาจารึกในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตร การสร้างทางรถไฟสาย กรุงเทพ-นครราชสีมา ในวันที่ 11 มกราคม รศ. 118 หลักศิลาจารึกนี้อยู่ตรงที่บริเวณ ทางรถไฟสาย กรุงเทพ-นครราชสีมา บริเวณ มอดินแดง ปัจจุบันคือบ้านโคกสะอาด หมู่ที่ 12 ตำบลสีคิ้ว นะฮะ อำเภอเมืองสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา